เป็นบ้านสมัยบ้านบ้านหลัง
บ่บ่ประมาณห้าหกปีบ่อยู่เลยน่ะห้าหกปี
บ้านหลักบ้านเข้ามันเถอะ
เอาเราไปอยู่เส้นไหน
บ่มีเลย
อาละนาอยู่หลังไหนสันที่บ้าน
อยู่พูน
เอ้า
ลูกหลานนะนะ
อืม
เหมือนอารมณ์เลย
เพิ่นไปเลี้ยงงัวแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าเหมือนว่าเฮ็ดเลี้ยงงัวไอ้เลี้ยงงัวในคอกอะนะ
อยู่ไส เดี๋ยวง้อขุนในฟาร์ม
เออเพิ่นก็เลยตื่นขึ้นมาเพิ่นก็สิได้ลงนาเลยสินะ
อ๋อเพิ่นก็เลยอยู่
อืม ประมาณห้าหกปีแล้ว แต่ว่าแต่กี้ก็คืออยู่แหน่บ่อยู่แหน่ก็เที่ยวบัดนี้มันบ่ไหวเที่ยว
เอาขึ้นดีๆติล่ะลูกจับขึ้นดีๆ
อืมแสดงว่าปิดไว้เห็นปะ
แม่นบ่ล่ะ อืม
ย้ายมานอนอยู่ตะพี่
เฮ็ดเป็นโฮมสเตย์
ย้ายมานอนตะพี่
เนี่ยยามมื้อเว็นยายมานี่เขาไปโรงเรียนเขามาแวะส่ง
หลังแม่หลังจัดงานศพอ่ะ เอาหลังจัดงานศพบ่มีบ่มีคนอยู่ติเนี่ย
บัดที่นี่ย้ำย้ำยำมาแรงเอาแล้วไปนอนใส่บัดนี้
อ๋อ
ยามมื้อแลงกลับไปพุ่น
เอาไปพ่น
แล้วเลิกโรงเรียนแล้วก็พอเราแล้วเวียกแล้วก็มาหาประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง้อืมซุมนี้ก็ป้อนข้าว
โอ แต่ว่าบัตรเราเสียแล้วเลยเอาไปไว้บ้านหลังเก่า
แม่นเพราะว่าเรามาอยู่นี่เราก็ย่างไปบ้านทุกมื้อ
เพราะว่าคนเหล่า
อืม
เราย่างได้ไง
คนผู้เฒ่าสิมักหลังเก่าแม่นอยู่
อืมอืม
แม่นเราไปหาอี
เฮีย
ตอนพ่อ
พ่อ
นเพิ่นเฮียนเพิ่น
ใหญ่บุ๋มนั่นป่วยตายก็เราเราก็ขอกลับไปอยู่บ้านหลังเก่าดั้งเดิมเด้
แล้วเราไปหาอีพ่อเรา
บ้านเข้าบ้านเดิม
จนว่าจนว่าได้ย้ายสำมะโนอืมตอนได้ย้ายสำมะโนครัวตาบุ๋มไปอยู่บ้านหลังเก่าคือกันแล้วก็ไปตายอยู่บ้านหลังเก่า
ไปหาผัวเรานะแล้วผัวเราว่าพอ ปล่อยมาเลยให้มันตากแดด
หนูขี่บ่ทันได้ได้เด้อลูก
มันสิหัวหลอนเบิ่ง
รอได้ไปโรงพยาบาลแล้วยังเข้าโรงพยาบาล
รอได้ไปโรงพยาบาลแล้วยังเข้าโรงพยาบาลอีกดึกอีก
ไม่เป็นไรหรอกปติ๊กชอบไปโรงพยาบาล
คืนคืนนี่มันซินฉันเลยนะ